อีกตัวหนึ่ง ตัวใหญ่ไหมเนี่ย
ตัวใหญ่ไหม
ตัวเล็ก
นางลงดี
ไม่รู้
นางดี
เจ็บขา เอานี่ไงตัวเล็ก
อันนี้ตัวเล็กหรือตัวใหญ่
ไม่รู้ พ่อ
ตัวที่เท่าไหร่แล้ว
ให้หน่อย สองตัว
สองตัวเอาใส่อีกลูก
พ่อตัวใหญ่หรือว่าตัวเล็กอ่ะ
ตัวเล็ก สามตัว
อีก นี่ไงเจอแล้ว อยู่ตรงมุมเลย หนึ่งโอ๊ย มันออก พ่อน้ำปลาออกมาแล้วอ่ะ
ใส่แล้วมันติดหลุดจับไปดี
จับมันก็ดีดีกว่า
อีกตัวหนึ่ง
เจอแล้ว ตัวเล็กไหม
ครับผม โอเค
ได้หรือยัง
แมงดา หอมหอม
แมงดาหอมหอมปรุงอร่อยด้วยจ้า
มีน้องเดียทำเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น้องเดียทำเองหอมไหม
หอมค่ะ
โอเค